ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแอร์โพนงาม วันนี้มากินซกเล็กพี่น้อง ลอยเลือด ซกเล็ก ซกเล็กพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มเลย พี่น้องผู้บ่กิน ท่านผู้ชมผู้ที่บ่กินก็บ่พันว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มา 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 ใส่นำกันบาดนะ ข้าวเหนียวเฮาพร้อม <laughs> โอ้ย เสียงดังแท้บัดนี้ คำแรกนะ คำแรกคำใหญ่ๆ เลย โอ้ สุดยอดพี่น้อง ใหญ่ๆ เลย จัดหนักจัดเต็มคือเก่าพี่น้อง มา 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 ผู้บ่กินก็บ่พันว่ากันเด้อพี่น้อง FC ทุกคนก็ได้ เพื่อนๆ ทุกคนก็ได้ สุดยอดมากพี่น้อง อนุญาตแก้คาวจักหน่อยพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บ กินหน่อยเป็นยา เพิ่นยังว่า กินหลายให้โทษ กินโบกเดียว <laughs> กินเพียวๆ เลย กินพอเป็นยาพี่น้อง มามามากินกันแซ่บ ผักคะน้ากรอบๆพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียง <laughs> สดเลยพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มอีเด้ ผักมีทุกอย่างพี่น้อง นี่มะเขือพวง มีหลายอย่างผัก หิวหลาย หิวข้าวหลายเลยบ่ได้แนะนำผัก เฮ็ดเองก็ย่องเลย กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง แซ่บๆ มะระก็มีมะระขี้นก <laughs> บ่ได้แนะนำเลย หิวข้าวหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อยายสีฝรั่งเศส มากินกับน้องชายเด้อ แซ่บ สุดยอดอีหลีพี่น้อง มีสดน้ำอีก <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้าบ่ผู้กินเนาะ เพื่อนๆที่บ่กินเนาะ บ่พันว่ากันเด้อ <laughs> โดนๆกินเทื่อนึงพี่น้อง รักษาสุขภาพอยู่ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มามามา เขือพวงเขือพวง <laughs> เขือพวงพี่น้อง เขือพวงแก้มกับอันนี้ก็เข้ากันเลย สำหรับผมมักพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง หอมแดง สุดยอด ซดน้ำพร้อม <laughs> ลอยลอยลอย
Wow.
ลอยเลือด พกเหล็กพกเหล็กมาเลย คำสุดท้ายวันนี้พี่น้อง <laughs> คำใหญ่ๆเลยคำสุดท้าย จัดหนักจัดเต็มเลยมา สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง